ตอนนี้ฉันอายุ 70 แล้วและเริ่มหลีกเลี่ยงผู้คนฟังดูแปลกใช่ไหม แต่ขอให้ฉันได้เล่าให้ฟัง ก้าวเข้าสู่วัย 70 ปี คือหมุดหมายสำคัญในชีวิต เร็วเกินกว่าที่ฉันเคยจินตนาการไว้เมื่อก่อนเหมือนเพิ่งอยู่ในวัย 20 สดใส เต็มไปด้วยพลังความฝัน และแผนการมากมายแค่กระพริบตาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ตื่นขึ้นมาพร้อมกับร่างกายที่ไม่เหมือนเดิม ความทรงจำที่ทอดยาวนับ10 ปี และลำดับความสำคัญในชีวิตที่ค่อยๆ เคลื่อนไป สิ่งหนึ่งที่ฉันไม่เคยคาดคิดเลยคือ ฉันเริ่มหลีกเลี่ยงผู้คนทั้งที่ในอดีต ฉันเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งมากล้อมรอบด้วยเพื่อนฝูงครอบครัวเข้าร่วมกิจกรรมช่วยเหลืองานชุมชน เป็นคนที่ใครๆก็พึ่งพาได้ แต่ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไรสิ่งเหล่านั้นเริ่มเปลี่ยนไป แรกๆฉันคิดว่าเป็นแค่เรื่องส่วนตัวของฉันคนเดียว แต่พอเวลาผ่านไปฉันเริ่มเข้าใจว่าบางทีนี่อาจเป็นเรื่องธรรมดาที่หลายคนวัยเดียวกันก็เคยรู้สึก เวลาทุกวินาทีตอนนี้มีค่ามากขึ้นกว่าที่เคยเป็นฉันมองเวลาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่แค่ปฏิทินที่เปลี่ยนไปหรือเสียงเข็มนาฬิกาที่เดินหน้าเรื่อยๆ แต่เป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าเวลามีจำกัด ตอนหนุ่มสาวฉันเคยคิดว่าเวลามีไม่สิ้นสุดเหมือนแม่น้ำสายยาวที่ไหลไปยังจุดหมายที่ไม่รู้จักฉันเคยปล่อยให้เวลาผ่านไปกับบทสนทนาที่ไร้สาระความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันเติบโตหรือภารกิจที่ไม่มีความหมายตอนนั้นคิดว่าไม่เป็นไรยังมีเวลาอีกมาก แต่วันนี้ทุกนาทีมีคุณค่ามากเกินกว่าจะปล่อยให้สูญเปล่าเวลาไม่ใช่แค่ตัวเลขอีกต่อไปมันเป็นเหมือนเพื่อนร่วมทางบางครั้งก็อ่อนโยนบางครั้งก็เตือนเราอย่างเด็ดขาดว่าเราควรใช้ทุกช่วงเวลานี้ให้คุ้มค่าที่สุด ฉันเริ่มมองเห็นคุณค่าของเวลาในช่วงเช้าเงียบสงบขณะจิบกาแฟอุ่นๆแล้วมองพระอาทิตย์ค่อยๆขึ้นรู้สึกถึงความสุขเล็กๆเพียงแค่ถ้วยกาแฟอยู่ในมือหรือบ่ายวันหนึ่งที่ฉันออกเดินช้าๆไปตามทางเท้าฟังเสียงใบไม้แห้งใต้ฝ่าเท้าและเงยหน้าขอบคุณขาคู่นี้ที่ยังพาฉันเดินได้อย่างมั่นคงและเมื่อเย็นมาเยือนฉันนั่งนิ่งๆบนเก้าอี้ตัวโปรดทบทวนชีวิตที่ผ่านมาด้วยหัวใจที่สงบ ครั้งหนึ่งฉันเคยคิดว่าต้องทำให้มากต้องพบเจอผู้คนมากๆชีวิตถึงจะมีคุณค่าแต่เมื่อได้เดินทางมาไกลขนาดนี้ฉันกลับค้นพบความจริงอีกด้านคุณภาพของความสัมพันธ์และช่วงเวลาสำคัญกว่าปริมาณเสมอ วันนี้ฉันเลือกแล้วว่าจะใช้เวลาอยู่กับใครอยู่ที่ไหนฉันขอแลกความวุ่นวายในงานสังสรรค์กับบทสนทนาเรียบง่ายจากคนที่เข้าใจฉันจริงๆมากกว่าไปร่วมวงที่เต็มไปด้วยใบหน้าที่ฉันไม่รู้จักเพราะเวลาของฉันตอนนี้ไม่ใช่ของใครอีกแล้วฉันหวงแหนมันมากกว่าที่เคย ตอนหนุ่มสาวเรามักคิดว่ายังมีพรุ่งนี้เสมอพรุ่งนี้ค่อยขอโทษพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่พรุ่งนี้ค่อยตามหาความฝันแต่เมื่ออายุมากขึ้นเรารู้ดีว่าพรุ่งนี้นั้นไม่ได้มีไม่รู้จบและความจริงนั้นไม่ได้ทำให้ฉันเศร้าแต่มันทำให้ฉันใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ ฉันหยุดเสียเวลาให้กับเรื่องดราม่าจอมปลอมบทสนทนาไร้สาระหรือสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณค่าของฉันวันนี้เวลาของฉันมีไว้สำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆสุขภาพของฉันสิ่งที่ฉันรักและผู้คนที่เติมแสงสว่างให้ชีวิต ฉันได้เรียนรู้ว่าการบอกปฏิเสธไม่ใช่เรื่องผิดไม่ต้องรู้สึกผิดเมื่อต้องเลือกอยู่กับตัวเองมากกว่าการเข้าสังคมไม่ใช่เพราะฉันไม่เห็นค่าของความสัมพันธ์ตรงกันข้ามฉันให้คุณค่ามันมากขึ้นกว่าเดิมแต่ฉันต้องการความสัมพันธ์ที่แท้จริงบทสนทนาที่มีความหมายและวันเวลาที่เต็มด้วยความรู้สึกไม่ใช่แค่เต็มไปด้วยกิจกรรม และเมื่อมาถึงวัยนี้ฉันยังเรียนรู้ที่จะปล่อยความเสียใจที่เคยเก็บไว้ปล่อยความโกรธที่ไม่มีความหมายอีกต่อไปและปล่อยภาระที่เคยแบกไว้เพราะคิดว่าต้องทำทุกอย่างให้ได้ มันไม่ใช่การแข่งขันอีกแล้วไม่มีเส้นชัยให้รีบเร่งช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตไม่ได้มาจากความสำเร็จใหญ่โตแต่มาจากความสุขเงียบๆในแต่ละวันเพลงโปรดลมเย็นๆหรือเสียงหัวเราะจากใจ ใช่เวลาช่างมีค่ากว่าที่เคยแต่มันก็ลึกซึ้งกว่าเดิมฉันหยุดวิ่งตามมันแล้วเริ่มใช้ชีวิตอย่างรู้คุณและในความรู้คุณนี้เองฉันได้พบกับความสงบใจที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่จริง ที่วัย70วันนี้ฉันไม่อยากเสียเวลาแม้แต่นาทีเดียวไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะหมดเวลาแต่เพราะฉันเพิ่งเข้าใจอย่างแท้จริงว่าเวลานั้นเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่สุด ความสัมพันธ์ในชีวิตก็เปลี่ยนแปลงบางความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เมื่อเรามีความทรงจำร่วมกันและเข้าใจกันลึกซึ้งกว่าเดิมแต่บางความสัมพันธ์ก็ค่อยๆเลือนหายไปเงียบๆเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เราเคยเปิดอ่านแล้ววางไว้โดยไม่รู้ตัวว่าเราอาจจะไม่ได้เปิดมันอีกเลย เมื่อเข้าสู่วัย70ฉันยอมรับได้แล้วว่าไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์จะยืนยาวไปตลอดและนั่นก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนที่ยังอยู่เคียงข้างเราจนถึงตอนนี้พวกเขาคือคนที่มีความหมายอย่างแท้จริง ในวัยหนุ่มสาวฉันเคยให้ความสำคัญกับการมีคนรอบข้างมากมายทั้งเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านฉันพยายามรักษาความสัมพันธ์ทุกอย่างให้ดีพยายามจดจำวันเกิดของทุกคนไปงานทุกงานและพยายามทำให้ทุกคนพอใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปฉันเริ่มรู้สึกเหนื่อยมันใช้พลังเยอะมากในการรักษาความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เติมเต็มใจเราเสมอไปชีวิตค่อยๆคัดกรองผู้คนเองเหมือนต้นไม้ที่ตัดแต่งกิ่งไปตามธรรมชาติบางคนย้ายไปไกลบางคนยุ่งเกินกว่าจะติดต่อกันได้เหมือนเดิมและบางคนก็เปลี่ยนไปจนเราเข้ากันไม่ได้อีกต่อไป บางความสัมพันธ์จบลงด้วยน้ำตาบางความสัมพันธ์จบลงด้วยความเงียบในอดีตฉันเคยโทษตัวเองว่าฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่าฉันน่าจะทำให้มันยืดยาวกว่านี้ได้ไหม แต่วันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าการที่ใครบางคนจากไปมันเป็นธรรมชาติของเส้นทางชีวิตคนเราถูกส่งเข้ามาในชีวิตกันด้วยเหตุผลด้วยช่วงเวลาหรือด้วยบทบาทแล้วก็อาจจะจากไปตามวาระของแต่ละคน ไม่ใช่แค่คนอื่นที่เปลี่ยนตัวฉันเองก็เปลี่ยนฉันไม่ใช่คนเดิมเมื่ออายุ40หรือแม้แต่ตอน60ความสำคัญในชีวิตฉันเปลี่ยนไปฉันให้คุณค่ากับความเรียบง่ายความจริงใจและความเมตตามากกว่าที่เคยเป็นฉันไม่มีแรงใจสำหรับดราม่าหรือความสัมพันธ์ที่เอาแต่ดึงฉันลง ครั้งหนึ่งฉันเคยเชื่อว่าการเป็นเพื่อนที่ดีหรือญาติที่ดีคือการอยู่ตรงนั้นเพื่อทุกคนแต่วันนี้ฉันรู้แล้วว่าความสัมพันธ์ที่แท้จริงต้องให้และรับอย่างสมดุลความสัมพันธ์ที่แท้จริงจะไม่ดูดพลังจากใจเราแต่จะทำให้เรารู้สึกอบอุ่นและมีพลังมากขึ้น บทเรียนล้ำค่าที่สุดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ฉันไม่ได้เรียนรู้จากความสุขแต่จากบาดแผลจากความไว้ใจที่ถูกหักหลังจากความจงรักภักดีที่ไม่ได้รับการตอบกลับจากความดีที่ถูกมองข้ามทุกครั้งที่เจ็บปวดฉันได้เรียนรู้มากขึ้นเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตให้ตัวเองรู้จักสังเกตสัญญาณเตือนและเหนือสิ่งอื่นใดฉันได้เรียนรู้ที่จะให้คุณค่ากับความสงบและความปลอดภัยของใจตัวเอง วันนี้ฉันเลือกที่จะใช้เวลาและพลังงานกับคนที่เห็นค่าฉันอย่างแท้จริง วันนี้ฉันเลือกอยู่ใกล้เพียงแค่คนที่เติมพลังใจให้ไม่ใช่คนที่ทำให้ใจหนักอึ้ง แต่ถึงแม้จะได้เรียนรู้มากเพียงใดบางครั้งหัวใจก็อดไม่ได้ที่จะโหยหาอดีตคิดถึงเพื่อนสนิทที่เคยเหมือนพี่น้องแต่ตอนนี้ต่างคนต่างเงียบหายไปตามกาลเวลาหรือญาติพี่น้องบางคนที่เดินบนเส้นทางชีวิตที่ห่างออกไปมันเป็นความรู้สึกสุขปนเศร้าความทรงจำเหล่านั้นยังคงอบอุ่นในใจแม้มันจะจบลงไปแล้วก็ตาม ฉันเลือกที่จะมองความสัมพันธ์เหล่านั้นอย่างรู้คุณในฐานะช่วงเวลาอันมีค่าที่เคยช่วยหล่อหลอมให้ฉันเป็นฉันอย่างที่เป็นในวันนี้ เมื่ออายุมากขึ้นฉันก็ได้เรียนรู้ว่าความไว้ใจเป็นสิ่งที่เปราะบางอย่างยิ่ง ในวัยหนุ่มสาวฉันเคยเชื่อในความดีของผู้คนวางใจคนอื่นง่ายเพราะอยากมองโลกในแง่ดีแต่ชีวิตสอนให้ฉันระวังมากขึ้นเพราะบางความไว้วางใจถูกทำลายจนไม่อาจกลับมาเหมือนเดิมได้อีก ตอนนี้ฉันเลือกอย่างระมัดระวังว่าใครควรอยู่ในวงใจของฉันไม่ใช่เพราะฉันขมขื่นหรือโกรธใครแต่เพราะประสบการณ์สอนให้ฉันรู้จักปกป้องหัวใจตัวเอง เคยมีเพื่อนที่ฉันเชื่อใจหมดใจแต่สุดท้ายเขากลับสนใจในสิ่งที่ฉันทำให้ได้มากกว่าตัวฉันเคยมีคู่คิดร่วมงานที่เอาประโยชน์ส่วนตัวนำหน้าความฝันที่เราสร้างร่วมกันแม้แต่ในครอบครัวเองก็มีบางความห่างเหินที่ฉันยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันต้องเลือกระหว่างปิดใจกับเปิดใจอย่างระวังฉันเลือกอย่างหลังเลือกที่จะยังเปิดใจแต่ไม่ละเลยที่จะป้องกันตัวเอง แต่มันก็ไม่ง่ายเลยเพราะเมื่อมีใครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตความรู้สึกแรกของฉันกลับไม่ใช่ความตื่นเต้นแต่คือความระแวงฉันอดถามตัวเองไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรเขาเข้ามาเพราะอะไร ความคิดแบบนี้ฉันไม่ได้ภูมิใจนักหรอก แต่มันเกิดขึ้นเพราะความจำเป็นเพราะชีวิตเคยสอนอย่างเจ็บปวด อย่างไรก็ตามฉันก็ได้เรียนรู้ว่าความไว้ใจไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่นมันยังเกี่ยวกับการเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในลางสังหรณ์เชื่อว่าเรามีสิทธิ์เดินออกจากคนที่ทำร้ายเราได้แม้เขาจะอยู่ในชีวิตเรามานานแค่ไหนก็ตาม และเชื่อว่าเรามีสิทธิ์ที่จะปกป้องหัวใจตัวเองแม้ว่าการปกป้องนั้นจะหมายถึงการอยู่ห่างจากบางคนที่เรายังรักอยู่ก็ตาม แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาฉันก็ยังได้พบผู้คนที่ทำให้ความเชื่อในความดีของมนุษย์กลับคืนมาบ้างคนแปลกหน้าที่ก้มลงช่วยเก็บของให้ในร้านค้าเพื่อนบ้านที่เคาะประตูมาถามไถ่เมื่อฝนตกหนักเหตุการณ์เล็กๆเหล่านี้เตือนใจฉันว่าแม้ความไว้ใจจะยากขึ้นแต่มันก็ยังไม่สูญหายไป ในวัยนี้ฉันยอมรับแล้วว่าความไว้ใจไม่เคยเป็นสิ่งแน่นอนมันเปราะบางเสมอการใช้ชีวิตจึงไม่ใช่เรื่องของการสร้างกำแพงสูงลิบเพื่อกันทุกอย่างออกแต่คือการสร้างประตูที่แข็งแรงพอจะป้องกันสิ่งไม่ดีและเปิดกว้างพอจะให้ความรักความเมตตาและความสัมพันธ์ที่จริงใจเดินเข้ามาได้ ในที่สุดแล้วความสัมพันธ์และความไว้ใจก็กลายเป็นสิ่งเรียบง่ายในความซับซ้อนฉันหวงแหนคนไม่กี่คนที่ฉันเชื่อใจได้อย่างแท้จริงและกล้าวางขอบเขตให้ชัดเจนกับคนที่ยังไม่คู่ควรกับความเชื่อนั้นแม้ฉันอาจไม่สามารถไว้ใจใครได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแต่กลับซาบซึ้งและเห็นค่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในชีวิตนี้ลึกซึ้งกว่าเดิมและนั่นสำหรับฉันคือของขวัญล้ำค่าที่แท้จริง โลกในวันนี้ก็เปลี่ยนไปมากเช่นกัน เมื่ออายุ 70 ปีโลกที่ฉันอยู่ดูแตกต่างจากโลกที่ฉันเติบโตขึ้นมาอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่แค่จังหวะของชีวิตที่เร่งรีบขึ้นแต่เหมือนหัวใจของการอยู่ร่วมกันก็แปรเปลี่ยนไป ฉันเติบโตมาในช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านคือครอบครัวอีกส่วนหนึ่งเรารู้จักกันดีแวะเวียนหากันโดยไม่ต้องนัดจิบกาแฟด้วยกันจากใจจริงและยื่นมือช่วยเหลือกันโดยไม่ต้องร้องขอครอบครัวก็รวมตัวกันบ่อยๆไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เพราะรักกันจริงๆความสัมพันธ์ในสมัยนั้นมันง่ายมันอบอุ่นและไม่ต้องพยายามมากก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง แต่ปัจจุบันทุกคนดูยุ่งเหลือเกินทุกคนเหมือนกำลังวิ่งไล่ตามบางสิ่งความสำเร็จชื่อเสียงหรือเพียงแค่การเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดันผู้คนไม่ค่อยแวะเวียนกันอีกแล้วบทสนทนาก็สั้นลงเหมือนต้องรีบพูดก่อนหมดเวลาแม้แต่ในครอบครัวเองความผูกพันก็เหมือนจะบางลงห่างทั้งกายและใจ เทคโนโลยีแม้จะมีข้อดีเช่นทำให้ฉันเห็นหน้าหลานๆผ่านวิดีโอหรือพูดคุยกับเพื่อนเก่าผ่านโซเชียลแต่ในขณะเดียวกันฉันก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าหน้าจอกลายเป็นกำแพงบางๆที่กันเราออกจากกัน มันไม่มีอะไรมาแทนการนั่งมองตาใครสักคนฟังน้ำเสียงของเขาหรือรับรู้ถึงพลังงานอบอุ่นจากการอยู่ร่วมกันได้เลย เสียงแจ้งเตือนข่าวสารข้อมูลที่วิ่งเข้ามาไม่หยุดมันทำให้โลกดูเสียงดังขึ้นแต่น่าแปลกที่กลับรู้สึกเหงาไปพร้อมๆกัน บางครั้งฉันก็แค่อยากปิดทุกอย่างไว้เงียบๆแล้วหายใจให้เต็มปอด แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาฉันก็ยังได้พบผู้คนที่ทำให้ความเชื่อในความดีของมนุษย์กลับคืนมาบ้างคนแปลกหน้าที่ก้มลงช่วยเก็บของให้ในร้านค้าเพื่อนบ้านที่เคาะประตูมาถามไถ่เมื่อฝนตกหนักเหตุการณ์เล็กๆเหล่านี้เตือนใจฉันว่าแม้ความไว้ใจจะยากขึ้นแต่มันก็ยังไม่สูญหายไป ในวัยนี้ฉันยอมรับแล้วว่าความไว้ใจไม่เคยเป็นสิ่งแน่นอนมันเปราะบางเสมอการใช้ชีวิตจึงไม่ใช่เรื่องของการสร้างกำแพงสูงลิบเพื่อกันทุกอย่างออกแต่คือการสร้างประตูที่แข็งแรงพอจะป้องกันสิ่งไม่ดีและเปิดกว้างพอจะให้ความรักความเมตตาและความสัมพันธ์ที่จริงใจเดินเข้ามาได้ ในที่สุดแล้วความสัมพันธ์และความไว้ใจก็กลายเป็นสิ่งเรียบง่ายในความซับซ้อนฉันหวงแหนคนไม่กี่คนที่ฉันเชื่อใจได้อย่างแท้จริงและกล้าวางขอบเขตให้ชัดเจนกับคนที่ยังไม่คู่ควรกับความเชื่อนั้นแม้ฉันอาจไม่สามารถไว้ใจใครได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแต่กลับซาบซึ้งและเห็นค่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่ในชีวิตนี้ลึกซึ้งกว่าเดิมและนั่นสำหรับฉันคือของขวัญล้ำค่าที่แท้จริง โลกในวันนี้ก็เปลี่ยนไปมากเช่นกัน เมื่ออายุ 70 ปีโลกที่ฉันอยู่ดูแตกต่างจากโลกที่ฉันเติบโตขึ้นมาอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่แค่จังหวะของชีวิตที่เร่งรีบขึ้นแต่เหมือนหัวใจของการอยู่ร่วมกันก็แปรเปลี่ยนไป ฉันเติบโตมาในช่วงเวลาที่เพื่อนบ้านคือครอบครัวอีกส่วนหนึ่งเรารู้จักกันดีแวะเวียนหากันโดยไม่ต้องนัดจิบกาแฟด้วยกันจากใจจริงและยื่นมือช่วยเหลือกันโดยไม่ต้องร้องขอครอบครัวก็รวมตัวกันบ่อยๆไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่เพราะรักกันจริงๆความสัมพันธ์ในสมัยนั้นมันง่ายมันอบอุ่นและไม่ต้องพยายามมากก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง แต่ปัจจุบันทุกคนดูยุ่งเหลือเกินทุกคนเหมือนกำลังวิ่งไล่ตามบางสิ่งความสำเร็จชื่อเสียงหรือเพียงแค่การเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยแรงกดดันผู้คนไม่ค่อยแวะเวียนกันอีกแล้วบทสนทนาก็สั้นลงเหมือนต้องรีบพูดก่อนหมดเวลาแม้แต่ในครอบครัวเองความผูกพันก็เหมือนจะบางลงห่างทั้งกายและใจ เทคโนโลยีแม้จะมีข้อดีเช่นทำให้ฉันเห็นหน้าหลานๆผ่านวิดีโอหรือพูดคุยกับเพื่อนเก่าผ่านโซเชียลแต่ในขณะเดียวกันฉันก็อดรู้สึกไม่ได้ว่าหน้าจอกลายเป็นกำแพงบางๆที่กันเราออกจากกัน มันไม่มีอะไรมาแทนการนั่งมองตาใครสักคนฟังน้ำเสียงของเขาหรือรับรู้ถึงพลังงานอบอุ่นจากการอยู่ร่วมกันได้เลย เสียงแจ้งเตือนข่าวสารข้อมูลที่วิ่งเข้ามาไม่หยุดมันทำให้โลกดูเสียงดังขึ้นแต่น่าแปลกที่กลับรู้สึกเหงาไปพร้อมๆกัน บางครั้งฉันก็แค่อยากปิดทุกอย่างไว้เงียบๆแล้วหายใจให้เต็มปอด ไม่สำคัญว่ารอบตัวคุณจะมีผู้คนมากแค่ไหนหรือปฏิทินจะเต็มไปด้วยนัดหมายเพียงใดบางครั้งความจริงใจที่สุดของชีวิตมักปรากฏในช่วงเวลาเงียบสงบช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับตัวเองแล้วพบว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ในวัย 70 ฉันได้เรียนรู้ว่าความเงียบสงบไม่ใช่สัญญาณของความเหงา แต่มันคือพลังมันคือการเลือกถอยห่างจากความวุ่นวายเพื่อปกป้องความสงบของใจและกลับมาอยู่กับสิ่งที่มีความหมายจริงๆ และในการเลือกเช่นนี้ ฉันได้พบกับความสุขแบบใหม่ ความสุขที่ลึกกว่าเงียบกว่าแต่มั่นคงกว่าเดิมอย่างที่ไม่เคยคาดคิด แล้วทำไมฉันจึงเลือกหลีกเลี่ยงผู้คน ไม่ใช่เพราะขมขื่นไม่ใช่เพราะเกลียดชังแต่เพราะสันติสุขในหัวใจต่างหาก หลังจาก7 ทศวรรษของการให้การเรียนรู้และการเจ็บปวด ฉันเข้าใจแล้วว่าไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์จะอยู่กับเราตลอดไป และไม่ใช่ทุกการเชื่อมโยงจะคุ้มค่ากับแรงใจที่ต้องใช้รักษาไว้ บทเรียนนี้แม้จะเจ็บปวดแต่ก็ปลดปล่อยและเปี่ยมด้วยความเข้าใจ ตลอดชีวิตฉันเคยเป็นคนที่ให้ก่อนเสมอ ให้เวลาให้พลังใจให้ความรักโดยไม่หวังผลตอบแทนมากนัก ฉันอยากเป็นคนที่ใครๆพึ่งพาได้คนที่อยู่ตรงนั้นเสมอ และในเวลานั้นมันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันมีค่า แต่ชีวิตก็สอนเราเสมอว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะวางขอบเขต แม้บางครั้งต้องใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะเข้าใจบทเรียนนั้น ฉันเคยผิดหวังจากคนที่ไว้ใจเคยเจ็บจากคนที่รักเคยเหนื่อยล้าในความสัมพันธ์ที่มีแต่การให้โดยไม่ได้รับอะไรกลับมาเลย เคยมีช่วงที่ฉันหลอกตัวเองมองข้ามสัญญาณเตือนเพราะอยากเชื่อในความดีของเขา เคยอยู่ในสถานการณ์ที่บั่นทอนใจเพราะคิดว่านั่นคือความภักดีที่ควรมี แต่วันนี้ที่อายุ 70 ฉันเห็นภาพชัดเจนขึ้น การหลีกเลี่ยงผู้คนไม่ได้แปลว่าฉันหมดศรัทธาในมนุษย์ แต่มันคือการดูแลหัวใจของฉันเอง ฉันไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ที่เป็นพิษอีกต่อไป ไม่ต้องฝืนอยู่ในที่ที่ทำให้รู้สึกว่างเปล่า ฉันเลือกความเงียบที่มีความหมายมากกว่าเสียงที่วุ่นวายแต่ไร้หัวใจ ฉันหลีกเลี่ยงคนที่มีแต่ปัญหาไม่เคยถามไถ่ฉันจริงๆ หรือมองว่าความใจดีของฉันนั้นไม่มีที่สิ้นสุด และเหนือสิ่งอื่นใด ฉันหลีกเลี่ยงทุกสถานการณ์ที่ทำให้ฉันรู้สึกได้ค่ากว่าตัวตนที่แท้จริงของฉัน แต่นั่นไม่ได้แปลว่าฉันปิดใจนะ เพราะฉันยังคงหวงแหนความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าเพื่อนและครอบครัวที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอดไม่ใช่เพราะต้องการอะไรแต่เพราะรักจริง ความสัมพันธ์เหล่านี้คือของศักดิ์สิทธิ์ในใจฉัน และฉันจะดูแลมันด้วยความรักทั้งหมดที่ฉันมี วันนี้ฉันอาจจะยังมีพลังเหลืออยู่บ้าง แต่ไม่จำเป็นต้องยื่นมันให้ใครทุกคนอีกแล้ว วงกลมชีวิตของฉันเล็กลงแต่ลึกซึ้งกว่าเดิมมากการหลีกเลี่ยงผู้คนกลับทำให้ฉันเห็นคุณค่าของพวกเขามากขึ้นเวลาที่ฉันใช้กับใครสักคนในวันนี้มันไม่ใช่เพราะหน้าที่แต่มันคือความตั้งใจ และนั่นทำให้ทุกคำพูดทุกช่วงเวลามีความหมายกว่าที่เคย คุณรู้สึกแบบนี้บ้างไหม ฉันเคยสงสัยว่ามีใครในวัยเดียวกันกับฉันรู้สึกเหมือนกันไหม หรือว่านี่คือสิ่งที่อายุพาเรามาทำให้เราคัดเลือกมากขึ้นระวังมากขึ้นและให้คุณค่ากับความสงบในใจมากกว่าทุกสิ่ง เมื่อมองย้อนกลับไปฉันใช้ช่วงวัยหนุ่มสาวพยายามตอบสนองความคาดหวังของทุกคนพยายามเป็นเพื่อนที่ดีคู่ชีวิตที่มั่นคงสมาชิกครอบครัวที่ใครก็พึ่งพาได้แต่สุดท้ายฉันกลับหลงลืมว่าตัวฉันต้องการอะไร วันนี้ฉันหยุดขอโทษแล้วสำหรับการเลือกปกป้องเวลาและพลังงานของตัวเองฉันไม่รู้สึกผิดอีกต่อไปที่เลือกอยู่คนเดียวแทนที่จะไปเข้าสังคมและฉันหยุดสงสัยแล้วว่าการต้องการพื้นที่ว่างสำหรับหายใจคิดและแค่อยู่มันผิดตรงไหน ถ้าคุณอยู่ในวัย 60-70 หรือมากกว่านั้นบางทีคุณอาจก็เริ่มทำแบบเดียวกันค่อยๆถอยออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็มค่อยๆหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ดูดพลังชีวิตคุณออกไป คุณอาจเริ่มให้คุณค่ากับคุณภาพของผู้คนมากกว่าจำนวนของพวกเขา มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่ง่ายเลยบางครั้งก็รู้สึกเหมือนเรากำลังละทิ้งบางส่วนของตัวเอง ไป แต่ความจริงก็คือช่วงชีวิตนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเก็บไว้ทั้งหมดแต่มันคือการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับความสงบความสุขและสิ่งที่มีความหมายจริงๆหากคุณรู้สึกแบบเดียวกันฉันอยากบอกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่มีตำราเล่มไหนสอนเราว่าควรใช้ชีวิตอย่างไรในช่วงวัยนี้ไม่มีคำตอบเดียวที่เหมาะกับทุกคนบางคนอาจมีความสุขกับวงสังคมที่ครึกครื้นและนั่นก็ดีมากสำหรับเขา แต่ถ้าคุณเป็นเหมือนฉันที่พบความอบอุ่นในความเงียบสงบและความผูกพันเล็กๆที่ลึกซึ้ง ก็ขอให้รู้ว่าคุณก็ถูกต้องเช่นกัน ที่อายุ 70 ฉันเรียนรู้ว่ามันไม่เป็นไรเลยที่จะปล่อยสิ่งที่ไม่เหมาะกับเราอีกต่อไปไม่ผิดที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองไม่ผิดที่จะปกป้องความสงบของใจและไม่ผิดเลยที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เราเลือกเอง และในการเลือกนั้นฉันได้พบกับอิสรภาพที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่จริงอิสรภาพที่จะเป็นตัวเองโดยไม่ต้องขอโทษใครอีกต่อไป ดังนั้นถ้าวันใดคุณพบว่าตัวเองเริ่มถอยออกมาจากผู้คนหรือรู้สึกสบายกับความเงียบและการอยู่คนเดียวมากขึ้น อย่ามองว่าคุณสูญเสียอะไรไปเลย แต่มองว่าคุณได้รับบางสิ่งกลับมา คุณได้รับโอกาสในการสร้างชีวิตที่สอดคล้องกับใจของคุณเองแม้มันอาจดูต่างจากสิ่งที่คนอื่นคาดหวังก็ตาม นี่แหละคือบทใหม่ของชีวิต บทที่เต็มไปด้วยการไตร่ตรองการเติบโตและความกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ขอให้เราทุกคนพบกับความสงบที่ใจเราสมควรได้รับ และแม้ชีวิตจะผ่านมาถึงวัย 70 แล้วฉันยังคงเชื่อว่าเวลาที่เหลืออยู่นี้ยังสามารถสร้างได้อีกมาก สร้างความสุขสร้างความรู้ใหม่ๆหรือเพียงแค่สร้างพื้นที่ให้หัวใจได้พักอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ฝึกงานฝีมือใหม่ๆหรือเพียงแค่นั่งนิ่งๆฟังเสียงลมฉันได้ค้นพบว่าหนึ่งในสิ่งสวยงามที่สุดของวัยนี้คืออิสรภาพ อิสรภาพที่จะปล่อยวางทั้งความคาดหวังจากผู้อื่นและความกดดันที่ฉันเคยสร้างให้ตัวเอง วันนี้ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรอีกไม่ต้องไล่ตามภาพลักษณ์ของความสำเร็จตามมาตรฐานใครอีกต่อไป แค่การมีอยู่อย่างเต็มใจก็เพียงพอแล้ว บทเรียนของช่วงวัยนี้ยังสอนฉันให้กล้าพูดว่าไม่ ไม่กับสิ่งที่ดูดพลังชีวิต ไม่กับความสัมพันธ์ที่ไม่หล่อเลี้ยงหัวใจ และไม่กับความพยายามที่จะเป็นทุกอย่างให้กับทุกคน เพราะการปฏิเสธบางอย่างในชีวิตคือการเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆคือความสงบความรักและการเชื่อมโยงที่แท้จริง อายุมากขึ้นเรากลับกล้าใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์กับใจตัวเองมากกว่าเดิม วันนี้ฉันไม่กลัวคำตัดสินจากใครไม่กลัวว่าใครจะไม่เข้าใจ ฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือกความสุขของตัวเอง พูดในสิ่งที่เป็นความจริงของใจ และมีชีวิตในแบบของฉันโดยไม่ต้องขอโทษใคร บทนี้ของชีวิตยังเต็มไปด้วยความกตัญญู กตัญญูต่อชีวิตที่ฉันได้ผ่านมา ต่อคนที่ฉันรัก ต่อความทรงจำที่ยังอบอุ่นในใจ และต่อทุกครั้งที่ฉันล้มแต่ยังลุกขึ้นมาได้ ฉันขอบคุณแม้กระทั่งความเหงาในบางวัน เพราะแม้ในความเงียบเหล่านั้นก็ยังมีพลังเงียบๆที่ทำให้ฉันรู้ว่าฉันยังอยู่ยังหายใจและยังเดินหน้าต่อไปได้ ในวัย 70 ฉันเข้าใจแล้วว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ แต่คือการเก็บเกี่ยวช่วงเวลาเล็กๆ ที่มีความหมายในแต่ละวัน และบทนี้แม้จะแตกต่างจากบทก่อนๆ แต่มันกลับเป็นบทที่ซื่อตรงกับใจมากที่สุด สงบ ที่สุด และแท้จริง ที่สุด การยอมรับบทนี้ของชีวิตไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเฉลิมฉลอง การเฉลิมฉลอง โอกาสใหม่ที่ยังรอเราอยู่ข้างหน้า ที่สุดแล้วมันคือการใช้ชีวิตอย่างลึกซึ้งเต็มที่และไม่ต้องขอโทษใคร ในทุกวันทีละก้าวด้วยหัวใจที่เป็นอิสระ ข้อคิดสุดท้าย เมื่อคุณมาถึงจุดหนึ่งของชีวิตคุณจะรู้ว่า ไม่ใช่สิ่งที่คุณทำหรือมีมากแค่ไหน แต่คือคุณรักอะไรจำได้ อะไร และสงบในใจแค่ไหนต่างหาก ฉันพบความสุขในความเรียบง่าย พลังในความเงียบ และความหมายในสิ่งที่หลายคนมองข้าม การหลีกเลี่ยงผู้คนไม่ใช่เพราะขมขื่น แต่เพราะฉันต้องการปกป้องความสงบในใจ ที่ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตตกว่าจะได้มันมา ถ้าคุณกำลังเดินบนเส้นทางคล้ายกันนี้ ขอให้รู้ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกชีวิตในแบบที่คุณรู้สึกว่าเหมาะกับตัวเอง นี่คือบทของพวกเรา บทที่เราจะใช้ชีวิตด้วยความจริงใจ อย่างเต็มที่ และเต็มใจในแบบของเราเอง หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้สะท้อนใจคุณ ขอเพียงคุณแสดงความคิดเห็นว่า 1 ใต้คลิป หากยังไม่รู้สึกก็แสดง 0 ได้อย่างเต็มที่ เรายินดีรับฟังจากคุณเสมอ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาแบบนี้ในทุกสัปดาห์ ขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มใจในแบบของคุณเอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในบทนี้ด้วยกันค่ะ